ครับลอยมาเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาตกปลาอีกนะครับ พอดี วันนี้จะลองมาใช้เหยื่อนี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ กบยางศรพิษนะครับของน้าเป็นหนึ่งนะครับ หมายก็จะเป็น สระร้างนะครับอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะ ได้กี่ตัวครับนี้ โอเค ไปครับ นี่นะครับ หมายจะเป็น บ่อร้างครับอยู่แถวแถวบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานไหม นี่นะครับลักษณะหมาย ก็สวยๆนะครับ แต่นี่มันบ่ายแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า เพราะแดดร้อนมาก ไม่รู้ว่าปลาจะกัดหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ กัดตุ๊บๆครับ โอ้โหครับลอยมาเลยนะครับ โอ้นี่นะครับ ปลาช่อนครับ ไซส์เล็กครับตัวนี้โอ้ย เล็กมาก <laughs> เด็กแว้นครับ พอดีเมื่อกี้มันกัดเนี่ยตรงเนี้ยครับ พอกัดปุ๊บก็ ส่งสายนิดนึงวัดครับเลย โอ้วัดกระเด็นมา โดนกล้องล้มเลยครับ <laughs> ก็โอเคครับ สวยงามครับ แต้มนี้ โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ แดดมันร้อนด้วย มีเวลาไม่มากด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อ โอเค เมื่อกี้ก็ ผมก็มาตกประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็ได้หนึ่งแต้มครับ พอดี ตัวเล็กด้วยก็เลยปล่อยไป โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมา หาใหม่ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ